สวัสดีครับ ติดฟังรีวิววันนี้พบกับ Headphone Amp อเนกประสงค์ ราคาสบายกระเป๋าตัวนี้ครับ ผมให้นิยามมันว่าเป็น Headphone Amp อเนกประสงค์นะครับ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ body เนี่ยทำจากอลูมิเนียมอลลอย ทำ anodize สีดำ งานประกอบเนี่ยเรียกว่าเนียบเลยทีเดียวเวลาจับเนี่ยก็มีความเนียนลื่นมือนะฮะ เวลาวางบนโต๊ะเนี่ยมันก็จะมีความมั่นคง เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะมีแผ่นซิลิโคน เวลาวางลงไปบนโต๊ะนะครับ มันก็จะไม่ลื่นไถลสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ กับ หกจุดสามห้า มิลลิเมตรมาให้นะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นช่อง ยู เอส บี ห้า โวลต์นะครับ สำหรับเสียบชาร์จไฟ ซึ่งในตัวเนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่ขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มาให้ด้วย ทำให้สามารถใช้งานแบบพกพานะครับ ได้ถึง หก ชั่วโมง ช่อง Line In เนี่ยเอาไว้รับสัญญาณ Input นะครับ จากแหล่งโปรแกรมต่างๆ ด้านล่างเนี่ยเป็นช่อง Line Out นะครับ สำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Preamp นะครับ เพื่อปล่อยสัญญาณเนี่ยไปยัง Integrate Amp หรือว่า Power Amp ก็ได้ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีปุ่ม Tone Control นะครับ มาให้ ซึ่งให้มาถึง สาม ย่านความถี่เลยนะครับ ย่าน High Mid แล้วก็ Low นะครับ ข้างล่างเป็น Volume มันรวมกับปุ่ม Power Switch ในตัวด้วยนะครับ เวลาเราบิดขึ้นมาเนี่ย อ่า ก็จะเป็นการเปิดการทำงานของเครื่อง เห็นไฟการทำงานสีเขียวด้านบนนะครับ พอเราบิดลงมาซ้ายจนสุด มันก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับ feeling ของการปรับเนี่ยปุ่มเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลยนะฮะมันมีความหนืดมือกำลังดีนะครับ ไม่ หลวมจนเกินไปนะครับซึ่งเป็นข้อดีเลย เวลาเราปรับเนี่ย เวลาเรามือเราไปโดนอะไรนิดหน่อยๆมันก็จะไม่ถลายนะครับจากตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงกลางนะฮะมันจะมี marker อยู่ เป็น step เวลาเราบิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะล็อกที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับให้เรารู้ว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ กึ่งกลางพอดีจริงๆนะครับ แล้วก็มาถึงปุ่มที่เรียกว่า gain นะครับ ตัว gain เนี่ยก็คือการปรับ gain ขยายนะครับ มีสองระดับ ศูนย์ ดี บี กับ ลบสิบ ดี บี นะฮะ เวลาเราใช้งานปกติเนี่ย ก็คือเปิดไว้ที่ High Gain ก็คือไม่ต้องกดปุ่มนะครับ แต่พอเรากดลงไปปุ๊บมันจะเป็นการทำงานที่ Low Gain ก็คือ ลบสิบ ดี บี ซึ่งเราก็เลือกใช้งานได้นะครับไม่ว่าเราใช้งานกับ Preamp เป็น Preamp นะครับ หรือว่า Headphone Amp เนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับ gain ให้เหมาะสมกับการใช้งานได้นะฮะ ถัดลงมาก็คือปุ่มโทนนะครับตรงนี้เนี่ยข้างๆก็เขียนว่าโทนกับเพียวนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่กดเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชัน Tone Control ปรับเสียงย่าน High Mid Low ได้ตามต้องการนะครับ แต่ถ้าเราต้องการปรับเทียบนะฮะว่าการปรับกับไม่ปรับเนี่ยเป็นยังไง เราก็สามารถกดที่ปุ่มโทนลงไปนะฮะ เป็นการ บายพาส ของปุ่ม Tone Control ทั้งหมดออกไปนะฮะหรือง่ายๆก็คือการฟังแบบ flat นั่นเอง สุดท้ายคือปุ่ม loudness อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนักนะครับ สำหรับแอมยุคใหม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในพวก receiver เก่าๆ vintage หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นปุ่ม loudness นะครับ มันเอาไว้สำหรับในกรณีที่ เราฟังในระดับความดังที่เบามากๆเนี่ย ความถี่ย่านสูงกับย่านทุ้มเนี่ยบางทีมันจะ ลาดลงเนี่ยมากกว่าย่านเสียงกลางนะครับเราก็จะเป็นต้องกดปุ่ม loudness เพื่อยกความถี่ย่านสูงกับย่านทุ้มเนี่ยขึ้นนะครับ ทำให้เราได้ยินเสียงครบความถี่ขึ้นเมื่อเราฟังในระดับความดังเบาๆเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นการฟังตามปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับ ย่านความถี่อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าใช้ตัวภาค Tone Control เนี่ยจะได้คุณภาพที่ดีกว่า สำหรับการ setup ด้วยความที่เขาเป็น Headphone Amp อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีภาค แดก ในตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับแหล่งสัญญาณภายนอก ผ่านสายสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เข้าที่ช่อง Line Input แบบนี้นะฮะ Setup ที่ผมใช้เนี่ย เชื่อมต่อผ่านช่องหูฟังของโน้ตบุ๊กนะครับ มาเข้าที่ตัว SKศูนย์หนึ่ง แล้วก็ออกไปยังหูฟัง In-Ear นะครับ สังเกตที่ใต้ volume นะครับ มันจะมีไฟกระพริบกระพริบสีม่วงๆอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็คือไฟ indicator ที่ระบุความแรงของสัญญาณเอาไว้นะครับ กรณีที่เราเร่งความดังเนี่ยมากๆเนี่ย ไฟก็จะเริ่มกระพริบสีม่วงนะครับ นั่นแปลว่าสัญญาณเนี่ยมีความแรงเนี่ยเข้าใกล้ สอง โวลต์หรือเกิน สอง โวลต์ไปแล้วนะครับ พอเราลดลงมาเนี่ย ไฟมันก็จะหยุดกระพริบเองโดยอัตโนมัติ หลังจากเพิ่ม SKศูนย์หนึ่ง เข้าไปนะครับ สิ่งที่สังเกตได้เลยอย่างแรกเนี่ย เวลาเราเร่งระดับเสียงขึ้นไป การใช้หูฟังต่อกับโน้ตบุ๊กปกติ เราจะรู้สึกว่าชิ้นดนตรีเนี่ย มันเริ่มสับสนนะครับ แต่พอใช้ SKศูนย์หนึ่ง เวลาเราเปิด volume ดังขึ้น หรือว่าช่วงที่มีชิ้นดนตรีเยอะๆเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเสียงมีความนิ่ง มีความชัดเจนนะครับ หรือที่เรียกว่าเสียงเนี่ยมันมีความสะอาดมากขึ้นนะครับ ไม่เข้าไปเปลี่ยนโทนเสียงของตัวต้นทางเท่าไหร่ หรือจะเรียกว่ามันมีความแฟลตก็ได้นะครับ ก็คือปรุงแต่งน้อยมากนะครับ ตัวนี้ ทีเนี้ยลองเล่นตัว tone control ดูทั้งสามย่านเนี่ย ผมพบว่ามันทำงานได้ดีเลยแหละ เพราะว่าเวลาเราปรับเนี่ยมันจะเป็นการยกที่ย่านความถี่เฉพาะบางย่านนะครับ ขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ยกแบบมากมายอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ไปกวนกับย่านความถี่ข้างเคียง ก็เรียกว่าเป็นภาค tone control ที่ให้เสียงสะอาดเลยทีเดียว คราวนี้มาลองดูอีก setup หนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพดีขึ้น อย่าง setup เนี่ยผมก็เพิ่ม ยู เอส บี Dongle แดก ผ่านสายสัญญาณ สามจุดห้า ที่เป็นสายเงิน Solid Core นะครับ มาเข้าที่ตัว เอส เค ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ต่อ Output ไปที่หูฟังมอนิเตอร์ เอ เค จี รุ่น เค สองสี่ห้า นะครับ มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกเมื่อกี้นะฮะ ปกติแล้ว แดก โน้ตบุ๊ก หรือแหล่งโปรแกรมอย่างมือถือ มันเป็น volume แบบดิจิตอลนะครับ ใช้ซอฟต์แวร์ในการปรับลดเสียง ซึ่งมันมีการสูญเสียของข้อมูลนะครับ ส่วน เอส เค ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ใช้ volume แบบอนาล็อก มันไม่เกิดการ loss ของข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรื่องของเสียงนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าตัว พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ย character เขาเนี่ย ใช้ชิป เอ เค เอ็ม มันก็จะได้ความเนียนละเอียดของเสียง แล้วก็มีความโปร่งใสและรายละเอียด พอได้ภาคขยายที่ดีเนี่ย มันก็ยิ่งช่วยเพิ่มความชัดเจนของ character ของตัว พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ย มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กำลังขับที่ใช้ขับหูฟังเนี่ย เทียบกับการต่อตรงกับตัว พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ย เรื่องของ dynamic แล้วก็น้ำหนักเสียงเนี่ย ชัดเจนกว่ามาก โดยรวมแล้วเนี่ย กำลังขับของ เอส เค ศูนย์ หนึ่ง เท่าที่ลองนะครับ ถือว่าขับหูฟังได้หลากหลายเลยแหละ เรียกว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้หูฟังที่ขับยากจริงๆนะครับ สามารถขับได้สบายไม่มีปัญหา เอส เค ศูนย์ หนึ่ง เหมาะสำหรับใครที่อยากได้แอมหูฟังขนาดกระทัดรัด ใช้งานแบบตั้งโต๊ะก็ได้ หรือว่าจะพกพาออกนอกสถานที่ก็ได้ เสียงสะอาดแล้วก็มีความแฟลตแรงขับดี ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยใช้ได้จริงนะฮะ ในราคาค่าตัว สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่ามันมีความคุ้มค่าเลยทีเดียวแหละ ยังไงก็ฝากติดตาม Channel ติดฟัง Addictive HiFi ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ